มื้ออื่นแล้วครับพี่น้องครับที่พี่น้องจะได้เห็นตัวอย่างบางช่วงบางตอนของ MV เพลงประกอบภาพยนตร์หนังเรื่องคายอ้อนั่นก็คือเพลงคายอ้อครับพี่น้องครับ สิบสองนาฬิกาแปดนาทีมื้ออื่นครับพี่น้องครับคอยติดตามรับชมได้เลยครับพี่น้องครับ ซึ่ง MV เพลงนี้ครับ MV เพลงคายอ้อทางบอสโจครับเพิ่นก็ได้เผยมาแล้วว่า มีบางฉากบางช่วงบางตอนที่เป็นฉากเดียวกันกับในหนังครับพี่น้องครับ พี่น้องครับอาจจะเห็นตัวอย่างบางช่วงบางตอนที่เป็นบทบาทของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งว่าสิแสดงเป็นตัวใดสิแสดงในลักษณะแบบใดเป็นผู้ใดครับพี่น้องครับก็ต้องคอยติดตามรับชมในมื้ออื่นครับพี่น้องครับ สิบสองนาฬิกาแปดนาทีครับพี่น้องครับ แล้วครับพี่น้องครับในส่วนของเพลงคายอ้อหรือว่า MV ของคายอ้อนี่ครับพี่น้องครับ มีเรื่องเล่าเป็นจังไดแน่มีรายละเอียดเป็นจังไดแน่กับทั้งไทม์ไลน์หรือว่าตารางวันเวลาเกี่ยวแก่กับหนังคายอ้อตั้งแต่มื้อนี้จนถึงมื้อฉายเพิ่นสิมีกิจกรรมอีหยังมีตารางงานว่าจังไดแน่ครับพี่น้องครับ คุยฟุ้งลูกทุ่งหมอลำครับพี่น้องครับสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังในรายละเอียดในคลิปนี้ไปฟังกันเลยครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นกระแสมาก ๆ เลยนะคะ ในวงการเพลงหมอลำ
ครับผม
กับโปรเจกต์ล่าสุดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพลงคอยอ้อ
ครับ
เห็นว่ากำลังจะปล่อยตัวอย่างออกมาแล้ว
ใช่ครับ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยทั้งจากข่าวจากสัมภาษณ์ต่างๆ เหมือนว่านี่ไม่ใช่แค่เพลงธรรมดาธรรมดานะ
อือหือ ดูเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยนะคะ
ครับผม วันนี้เราก็จะมาเอ่อเจาะลึกกันว่าเบื้องหลังเพลงนี้ หนังที่เขาบอกว่าเชื่อมกันเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็มีความคาดหวังอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ใช่ค่ะ ดูเหมือนพ่อโจยมนี้นี่ทุ่มสุดตัวเลยนะคะ กับการโปรโมทครั้งนี้
จริงครับ เห็นว่าเตรียมงานดีมาก เพลงเสร็จแล้ว MV ก็ถ่ายเรียบร้อย
งั้นเรามาเริ่มที่ตัวเพลงกันก่อนเลย พรุ่งนี้แล้วสิคะ สิบสอง มิถุนายนที่จะได้ฟังทีเซอร์กัน
ครับผม เวลาปล่อยเนี่ยแบบว่าเป๊ะมาก สิบสองนาฬิกาแปดนาที
นั่นน่ะสิคะ ต้องมีอะไรแน่ ๆ แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ คือทีมงานเบื้องหลังค่ะ อาจารย์ยุ้ย มานศักดิ์คนเขียนเพลง แล้วก็มีอาจารย์จินนี่ภูไทยทำดนตรีออร์เคสตรา
ใช่ครับ แล้วก็มีอาจารย์อ้นแคนเขียวดูแลเครื่องดนตรีอีสานโดยเฉพาะเลย ทั้งปี่ภูไทย แคนพิณอะไรพวกนี้
โห การรวมตัวกันแบบนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะเนี่ย
คือมันสะท้อนความตั้งใจเลยนะ ที่จะยกระดับเพลงหมอลำ เอาความอลังการของออร์เคสตรา มาผสมกับเสน่ห์ดนตรีอีสานแท้
น่าสนใจมากค่ะ น่าจะได้ sound ที่แบบแปลกใหม่แล้วก็ยิ่งใหญ่แน่
ๆ ใช่ครับ ส่วนเวลา สิบสองนาฬิกาแปดนาทีเอออาจจะเป็นเรื่องงามยามดี หรือเป็นกิมมิคการตลาดก็ได้นะ แต่ที่แน่ ๆ คือเขาใส่ใจรายละเอียดมาก
ๆ แล้วเพลงเต็มกับ MV ล่ะคะ มาเมื่อไหร่
ๆ เพลงเต็มกับ MV จะมาวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนครับ แปดโมงเช้าเลย ทางช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลิน Indie Record ช่องเดิมครับ
ทีนี้มาเรื่องที่คือฮากันอีกเรื่อง คืองบประมาณ เห็นว่าเปิดเผยมาคร่าวๆประมาณ ห้าแสน บาท เฉพาะตัวเพลงเหรอคะ
ใช่ครับ เฉพาะตัวเพลงประมาณ ห้าแสน บาท
โห สูงมากนะคะสำหรับวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำ
แล้วแต่เป็นการลงทุนจริงจังเพื่อสร้างงานคุณภาพเลย ต้องการสร้าง Impact ที่มันใหญ่กว่าเดิม
อือหือ
ครับ แล้วก็อาจจะมองไปถึงการต่อยอดอะไรที่มันกว้างขึ้นด้วย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับเรื่องที่ เอ็ม วี มีถ่ายเพิ่มที่มอขอนแก่น
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เห็นว่ามีพี่ออฟสุราพร พี่อ๋อมแอม พ่อโจไปร่วมด้วย
ครับผมครบทีมเลย
ซึ่งความยิ่งใหญ่นี้มันไม่ได้หยุดแค่เพลงใช่ไหมคะ เพราะว่าคายอ้อเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของหนังชื่อเดียวกันด้วย
ถูกต้องครับ เพลงคายอ้อเป็นเพลงประกอบหลักของภาพยนตร์เลย แล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งชื่อเพชรชาวดิน
เพชรชาวดิน
ครับ อันนี้แต่งโดยอาจารย์ตั้มนครินทร์เห็นว่ามีถึง ห้าทำนองเลยนะ
โห
ครับ แล้วก็ดนตรีโดยอาจารย์จินนี่ภูไทยเหมือนเดิม เพลงนี้จะปล่อยพร้อมหนังฉายเลย
แล้วตัวหนังล่ะคะ เขาบอกว่าจะเกี่ยวกับอะไร
พ่อโจยมนินบอกว่าจะตีแผ่เบื้องหลังวงการหมอลำเลยครับ แล้วก็เผยแพร่วัฒนธรรมอีสานด้วย
การตีแผ่เบื้องหลังวงบานหมอลำผ่านหนังนี่ก็น่าสนใจนะคะ แต่อาจจะมีมุมที่ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะ ทำไมเขาถึงเลือกนำเสนอประเด็นนี้คะ
เออเป้าหมายหลักที่เขาสื่อสารออกมานะครับ ก็คือการนำเสนอเรื่องราวชีวิต ความฝัน การต่อสู้ ในมุมที่อาจจะยังไม่ค่อยมีใครเห็นเท่าไหร่
ค่ะ
ควบคู่ไปกับการสอดแทรกความสวยงามของวัฒนธรรมอีสาน แล้วก็ย้ำตลอดว่าเป็นหนังคุณภาพที่ทุ่มเทสร้างมากๆ ทั้งฉาก แสง สีเสียง เนื้อหาคือเหมือนต้องการสร้างมาตรฐานใหม่ให้วงการเลย
อืม ฟังดูยิ่งใหญ่มากจริงๆค่ะ ทั้งเพลงทั้งหนังแบบนี้ แผนโปรโมทก็คงต้องจัดเต็มเหมือนกัน
แน่นอนครับ ซึ่งก็มาถึงเรื่องไทม์ไลน์สำคัญสำคัญที่ต้องปักหมุดรอกันเลย
มีอะไรบ้างคะที่ห้ามพลาดเลย
ก็เดือนมิถุนายนนี้เลยนะครับ วันที่ สิบสอง พรุ่งนี้ ทีเซอร์เพลงคายอ้อ วันที่ สิบเจ็ด ก็เพลงเต็มกับ เอ็ม วี มา ปลายเดือน ยี่สิบแปด มิถุนามีงานปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่บ้านแพง
ค่ะ
จากนั้นเดือนกรกฎาคมนี้คือแน่นเอียนเลยครับ
ยังไงคะ
ต้นเดือนคาดว่าน่าจะได้ไปออกรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ วันที่ สิบสอง กรกฎาคมพ่อโจมีไปออกรายการ The Ghost Radio ด้วย
อ๋อ ไปเล่าเรื่องลี้ลับเหรอคะ
น่าจะประมาณนั้นครับ แล้ววันที่ สิบสาม นี้จัดเต็มเลย มีทั้งเป่าเค้กวันเกิดน้องอุ๋งอิง มีไหว้ครูคายอ้อใหญ่ แล้วก็เปิดตัวหนังที่ขอนแก่นด้วย
โอ้โห วันเดียวสามงานเลย
ใช่ครับ แล้วก็ สิบห้า กรกฎาคมเป็นงานกาล่าเปิดตัวหนังใหญ่ที่กรุงเทพ คาดว่าน่าจะเป็นที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ค่ะ
แล้วก็ สิบเจ็ด กรกฎาคมภาพยนตร์คายอ้อฉายพร้อมกันทั่วประเทศครับ
โห ตารางแน่นจริงๆค่ะ แล้วการเดินสายโปรโมทอื่นๆล่ะคะ เห็นว่าครอบคลุมมาก
ครับ ก็มีทั้งรายการทีวีกระแสหลักอย่าง Workpoint ที่อาจจะมีไปหม่ำโต๊ะเดียวหรือไม่หมดหนี้ สัมภาษณ์สื่อต่างๆ ไปตามสถานศึกษามูลนิธิ
เห็นว่าอาจจะมีไปเรือนจำด้วยเหรอคะ
มีข้อมูลออกมาแบบนั้นครับ คือดูเหมือนต้องการเข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมายจริง
เป็นการตลาดแบบปูพรมเลยนะคะเนี่ย ยังไง
ๆ ครับผม แล้วก็มีเรื่องที่น่าคิดต่อนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย คือการลงทุนครั้งใหญ่ขนาดนี้ทั้งเงิน ทั้งแรงกายแรงใจในโปรเจกต์หมอลำทั้งเพลงทั้งหนัง บวกกับแผนโปรโมทที่มันดูครอบคลุมทุกช่องทางขนาดนี้
ค่ะ
มันกำลังจะสร้างแรงกระเพื่อมหรือว่าเปลี่ยนมุมมองที่คนทั่วไปมีต่อวงการหมอลำ ต่อวัฒนธรรมอีสานในสื่อกระแสหลักของไทยเราไปได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นคำถามสำคัญที่เอ่อต้องรอติดตามคำตอบกันต่อไปครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับกับเป็นเรื่องเล่าของเพลงประกอบภาพยนตร์หนังเรื่องคายอ้อหรือว่าเพลงคายอ้อครับพี่น้องครับก็ให้เห็นความทุ่มเทของบอสโจว่าเพิ่นทุ่มเททุ่มทุนสร้างขนาดใดครับรวมทั้งถึงรวมถึงครับพี่น้องครับไทม์ไลน์หรือว่าตารางวันเวลาต่างๆ เกี่ยวกับหนังคายอ้อตั้งแต่มื้อนี้จนจะถึงวันฉายครับพี่น้องครับวันฉายก็คือวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้องครับและอัปเดตพี่น้องใหม่ครับสำหรับวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เป็นรอบกาลาครับสรุปสถานที่อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิครับพี่น้องครับสำหรับวันที่ สิบห้า ที่เป็นรอบกาลาครับพี่น้องครับเอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับถ้าพ่อแม่พี่น้องครับถูกใจคลิปนี้หรือว่าประทับใจคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องเชฟหนุ่มบันเทิง JO ทู Official นำเด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับ